อ้ายคนจนจ๋ำต้องทนปั่นรถถีบ จะไปจีบอี่น้องคนงาม พอไปถึงอ้ายก็ฟั่งเอิ้นถาม พอไปถึง
ป้อ ลูกอยากได้น้องผึ้งมาเป๋นเมีย
อี่หล้าตี้งามๆ หั้นน่ะ
แม่นนะ
เดี๋ยวป้อไปอู้หื้อ ไป อู้กับป้อ
ไป ไปเลย ไปเลย
สวัสดีเจ้า ปี้จันเป็ง
สวัสดีครับ ปี้คำผาน
เชิญนั่งก่อนเจ้า เชิญนั่งก่อนเจ้า
เออ วันนี้จะมีเรื่องมาขอฮะ
ว่าไงเจ้า
ลูกชายเปิ้นก็ใหญ่แล้วเนาะ ว่าจะขอลูกสาวตั๋วมาหมั้นหมายกับลูกชายเปิ้นนี่นะ ได้ก่อครับ
ยินดีขนาดเจ้า
อ๋อ ขอบคุณมากครับ
เจ้า
คุณน้องยอด ลูกสาวตั๋ว มันคบกับป้าคำกะแด
แต๊ก่าปี้ หันว่าอยู่มันชอบลักไปแอ่ว มันชอบออกไปแอ่ว แต่มันไปหาป้าจันนี่
ถ้าจะแม่นเนาะ อั้นเฮาไปจัดก๋านมันเลยไป
ไปเลยป้าปี้
คำ บอกลูกจายตั๋วบ่ต้องมายุ่งกับลูกของคุณน้องยอด
มันเป๋นหยังวะเจ้า
เพราะบ้านลูกตังค์ก็บ่มี จ๋นก็จ๋น เหม็นเอ้ยกิน
ปากควาย
น้องออนฮักกั๋นจะไปขัดขวางมันหยังจะแด
บ่ได้ หัดตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตั๋วเก่าพ่อง
ฐานะต่างกั๋นมันฮักกั๋นบ่ได้ ถ้าบ่ฮีบจัดก๋านเห็นดีกั๋นแน่
เจอดีแน่
จันลูก บ่ต้องไปยุ่งกับลูกคนบ้านปุ้นแล้วเด้อ ป้อแม่เขาบ่มักเฮา เฮามันจ๋น
ครับแม่
ตั้งหลักบ่ทัน สตันไป 3 วินาที เจ็บอีหลีคำนี้
เอื้องผึ้ง ตั๋วบ่ต้องเอาป้าจันแล้ว บ้านมันจ๋น ฐานะเฮากับมันต่างกั๋น
ป้อว่าเอาเจ้าจ๋วงดีกว่า บ้านดูมีฐานะกว่า
น้องเอื้องผึ้ง เขากีดกั๋นความฮักของเฮาสองคน เฮาจะเยียะจาใดดี
อั้นเฮาสองคนก็ไปจบชีวิตกั๋นบนหน้าผาเนาะ
เออ
น้องผึ้ง ตั๋วจะเลือกใผระหว่างปี้กับมัน
ถ้าความฮักของเฮาสามคนเป๋นความฮักตี้บริสุทธิ์ จาติหน้าฉันใดขอหื้อเกิดมาเป๋นต้นไม้ ณ หน้าผาแห่งนี้
ไปไหนเจ้า ไปไหนเจ้า
ไปกินรถน้ำผากันเด้อ
นี่จะไป